ห้า เสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายตกหลุมรัก ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเล็กพัชรินทร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่ง เอาอกเอาใจเก่ง ผู้ชายมักชื่นชมผู้หญิงที่มีความฉลาดทางอารมณ์ เอาใจเก่ง เพราะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองได้การยอมรับ ซึ่งในทางจิตวิทยาถือเป็นวิธีเพิ่มความรักที่ดีมาก ทำให้ผู้ชายมีความมั่นใจในตัวเอง เพราะการเอาอกเอาใจในแบบผู้หญิงเป็นเหมือนตัวช่วยเยียวยาจิตใจของผู้ชาย สอง สร้างความรู้สึกอยู่ใกล้แล้วอุ่นใจ การรู้จักปลอบโยนและให้กำลังใจเมื่อเขารู้สึกวิตกกังวลหรือไม่สบายใจ ทำให้เขารู้สึกอยู่ใกล้แล้วอุ่นใจ จะทำให้เอาชนะใจผู้ชายได้อย่างแท้จริง สาม ขอความช่วยเหลือ เป็นวิธีรักษาความน่าดึงดูดใจสำหรับผู้หญิง คือต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรขอความช่วยเหลือ หรือขอคำแนะนำเล็กน้อยในบางโอกาส จะแสดงให้เห็นว่าชายคนรักสามารถเป็นที่พึ่งได้ สิ่งสำคัญก็คือต้องขอความช่วยเหลือหรือว่าคำแนะนำในเรื่องที่ต้องการจริงๆ จะช่วยป้องกันไม่ให้ถูกมองว่าเป็นคนเรียกร้องมากจนเกินไป จนกลายเป็นความน่ารำคาญค่ะ สี่ มีความมั่นใจในตัวเอง ผู้หญิงที่มีความมั่นใจและกล้าที่จะยอมรับ มีเสน่ห์น่าดึงดูดใจชายมากเลยค่ะ เพราะผู้หญิงประเภทนี้จะมีความสุขกับตัวเอง ไม่หวั่นไหวง่าย ไม่อิจฉาริษยาคนอื่น ไม่เรียกร้องใดๆที่มากเกินไปแถมยังทำให้คนรอบข้างมีความสุขไปด้วย ห้า บอกความต้องการแบบตรงไปตรงมา ผู้ชายไม่ชอบที่จะต้องเดาว่าทำไมผู้หญิงถึงโกรธ หรือว่าอารมณ์เสีย เพราะเขาชอบที่จะสื่อสารอย่างเปิดเผย แล้วก็ตรงไปตรงมา เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด ไม่เกิดความเข้าใจผิด เสน่ห์ที่ว่านี้ไม่ใช่แค่ผู้ชายเท่านั้นที่ตกหลุมรัก แต่ยังทำให้คนรอบข้างรักแล้วก็อยากอยู่ใกล้เราอีกด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้แชร์ไปให้เพื่อนๆสาวๆชาว ห้าสิบ บวกกันนะคะ